สวัสดีครับ เมื่อวานนี้ผมส่งคลิปที่สอนออนไลน์กับนักเรียนจริงไปให้ดูนะครับ ก็ไม่ได้มีการตัดต่ออะไรนะครับ ใครที่สนใจก็ดูตามนะฮะ ส่วนวันนี้ก็จะเป็นตอนต่อจาก EP 6 ครั้งที่แล้วนะครับการบ้านที่ให้ไว้ครั้งที่แล้วนะครับ ข้อที่ 1 บ้านของฉันไม่ใช่บ้านของคุณ A นะฮะ นามหนึ่งคืออะไร นามหนึ่งคือบ้านของฉันนะฮะ verb คือไม่ใช่ นามสองคือบ้านของคุณ A นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็แต่งเลยนะฮะ บ้านของฉันประกอบด้วยคำว่าบ้านและฉัน เราใช้คำช่วยโนะเชื่อม เพราะฉะนั้นเราต้องแปลจากหลังมาหน้า ก็ต้องกลายเป็นฉันโนะบ้านนะฮะ วาตาชิโนะบ้านก็คืออะไรฮะ อุชินะฮะ ถ้าบ้านเราเองเรียกอุชิ ถ้าบ้านคนอื่นเราก็เรียกให้สุภาพขึ้นว่าอีเอะนะครับ อีเอะ อีเอะไว้ตรงนี้นะฮะเป็นประธานไหม เป็นประธานมีคำช่วย วะนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไปอยู่หลังสุดรอไว้ก่อนนะฮะ บ้านของคุณ A มี2คำคือคำว่าบ้านกับคำว่าคุณ A ใช้คำช่วยโนะเชื่อมคำเข้าหากันก็ต้องแปลจากหลังมาหน้าก็ต้องเป็นคุณ A โนะบ้านนะ เป็น A ซังโนะทีนี้ กรณีนี้นะฮะ จริงๆแล้วที่ผมบอกว่าถ้าบ้านคนอื่นก็ต้องใช้ เอ ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเน้นในการพูดถึงตัวบ้านอย่างเดียวอย่างกรณีนี้นะฮะ ไม่ได้เน้นว่าคุณเอ บ้านของคุณเป็นยังไงบ้าง เราไม่ได้คุยเขาแบบนี้ถูกไหมฮะ อันนี้มันเน้นว่าเป็นบ้านของคุณ เราต้องยกย่อง แต่กรณีเนี้ยเราพูดแบบในการบอกผิดถูกอะไรเฉยๆ บอกบรรยายเฉยๆ คุณก็ใช้อุจิเหมือนเดิมก็ได้ ถึงแม้จะเป็นบ้านคุณเอนะฮะ ประมาณว่าเนี่ยบ้านของฉันไม่ใช่บ้านของคุณเอนะ เราพูดถึงตัวบ้านเป็นหลักนะฮะ เราไม่ได้ ผมย้ำนะฮะ เราไม่ได้กำลังคุยกับคุณเอ บ้านของคุณเป็นยังไง ไม่ใช่อย่างนั้น อย่างนั้นเราต้องใส่ เอ จะดีกว่า เพราะฉะนั้นอย่างนี้ต้องใช้อุจิก็ได้นะฮะ มันจะดู smooth กว่า แต่ถ้าคุณใช้ เอ ไปก็ไม่ได้มีใครมา คนญี่ปุ่นฟังแล้วก็ไม่ได้มาแก้ให้คุณนะฮะ แต่ว่าในความเห็นผมเนี่ย กรณีเราบรรยายแบบเนี้ย อุจิก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะไม่ใช่ ไม่ใช่ verb เราเรียนไปตัวเดียวนะ คือ verb คำว่า เด็ด ที่แปลว่าเป็นหรือแปลว่าคือนะฮะ ภาษาไทยก็คือใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ แต่ไม่ใช่คำว่าใช่หรือไม่ใช่ในการขึ้นหน้าประโยคว่า yes หรือ no ไม่ใช่นะฮะ อันนี้คือ is not are not am not นะฮะ เพราะฉะนั้นเราให้ท่องไปแล้วนะฮะ des แปลว่าเป็น ถ้าไม่เป็นก็คือ dewa arimasen หรือ ja arimasen ถูกไหมฮะ ซึ่งกรณีนี้มี tense ไหม ไม่ได้มี tense อะไร เป็นการพูด simple ธรรมดานะฮะ ก็แค่จะ arimasen เสร็จแล้วนะฮะ เวลาคุณไปใช้งานจริงคุณจะสลับก็ได้นะฮะ นะครับ นามหนึ่งไปข้างหลังนามสองไปข้างหน้า เพราะฉะนั้น ถ้าคุณสลับนามหนึ่งก็จะกลายเป็นบ้านของคุณ A นามสองก็กลายเป็นบ้านของฉันคุณก็ใส่ไป นะฮะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ A ซังโนะ อุจิวะ วาตาชิโนะอุจิ จา อาริมาเซนนะฮะไม่ได้จำกัดว่าวาตาชิเมื่อไหร่เนี่ยโหต้องอยู่หน้าประโยคเสมอไม่เกี่ยวนะฮะ อย่างยักษ์กินฉัน ฉันก็ไม่ใช่เป็นประธานฉันก็กลายเป็นกรรม ถูกไหมฮะ นะครับไม่เกี่ยวนะฮะอย่าไปเห็นว่าคำว่าฉันเมื่อไหร่จะต้องอยู่หน้าประโยคเสมอขึ้นต้นวัตชิวะวัตชิวะไม่เกี่ยวนะฮะต่อไป บ้านของเพื่อนเป็นบ้านของคุณ นามหนึ่งในกรณีนี้คือ นะฮะ บ้านของ เพื่อน verb คือเป็นนามสองคือบ้านของ คุณ นะฮะ บ้านเหมือนเดิมนะฮะเพื่อนคือ โทโมดา จินะฮะ โท โม ดา จิแปลว่าเพื่อนนะฮะคุณก็คือ อานาตะคุณใช้อนาถะก็ได้แต่ส่วนใหญ่มันก็จะเพี้ยนไปเป็นอนาตะอนาตะซะส่วนใหญ่นะฮะ อนาตะคือ you u y o u นะฮะไม่ใช่คุณแบบ Mr. Mrs. เพราะถ้าพูด Mr. Mrs. ต้องเป็นสั่ง นะฮะ บ้านของเพื่อน ก็เป็นเพื่อนโนะบ้านถูกไหมฮะโท โม ดาชิโนะอุจิ วะเป็นประธาน บ้านของคุณคุณโนะบ้าน อานาตะโนะ อุจิ เป็นก็คือ des ไม่ได้มี tense อะไรเป็น simple tense นะก็เป็น des นะครับแค่นี้เหมือนกันคุณจะสลับ บ้านของคุณมาเป็นประธานบ้านของเพื่อนไปเป็น n2 นาม2ก็แล้วแต่ไม่มีปัญหานะฮะ ที่นี่กับที่นั่นที่นั่นคือที่นี่ ที่นั่นคือโซโค ที่นี่คือโคโคนะฮะ คือเป็น verb นี่คือนาม1นี่คือนาม2นะฮะ โอเค คุณอันนี้ง่ายนะฮะที่นี่ก็คือโคโคเป็นประธานใส่วะที่นี่คือที่ ผมขอโทษนะฮะเพลินไปนิดนึงนะฮะที่นั่นก่อนนะครับ ที่นั่นก็คือโซโคเป็นประธานใส่วะคือที่นี่โคโค เดสแค่นั้นเองนะฮะ ที่นี่ไม่ใช่ที่นั่นง่ายแล้วนะฮะที่นี่มาก่อนก็โคโควะ นะฮะที่นั่นก็โซโคไม่ใช่ก็จะ อาลีมาเซน เสร็จแล้ว นะฮะ ก็ ฝึกแต่งประโยคง่ายๆแบบนี้ บ่อยๆนะฮะไม่ได้เน้นยากเน้นให้เร็ว แต่งปุ๊บพูดออกไปอย่างเร็วตัวปั๊บปั๊บปั๊บเป็นใส่ปุ่นนะฮะ จะได้ทำให้เราพูดได้ นะฮะโอเค บทเรียนต่อไปเลยนะฮะ ศัพท์นะฮะไปท่องกันนะฮะ บทเรียนต่อไปนะครับก็คือ พวกกลุ่มของคำว่า this that those แล้วก็ which นะฮะ ในภาษาญี่ปุ่นเขาก็จะแบ่งเป็น4วรรคนะฮะ วรรคนี่ นั่น โน่น แล้วก็ ไหน นี่นั่นโน่นไหนนะฮะ นี่จำไว้เลยนะฮะ จะต้องมีโคขึ้นหน้า นั่นจะต้องมีโสขึ้นหน้า โน่นจะต้องมีอะขึ้นหน้า ไหนจะต้องมีโดขึ้นหน้า นะฮะ ทีนี้ คนญี่ปุ่นเนี่ย นี่คืออะไรที่เป็นเราคนพูดหรือสิ่งของที่อยู่ เราถืออยู่หรืออยู่กับเราวางอยู่กับเราชิดเรานะฮะส่วนนั่นจะเป็นบุรุษที่สองคือคนที่เรากำลังพูดคุยด้วยของคนที่เราพูดคุยด้วยนะฮะส่วนโน่น จะเป็น บุคคลหรือวัตถุที่3ที่เรากล่าวถึง นะครับ วรรคแรกเลยเป็นสิ่งของก่อน นะฮะ สิ่งของ นะฮะ เราจะเติมตัวเละเข้าไปนะโคเละ โซเละ อาเละ โดเละ ก็สิ่งของก็แล้วแต่เนาะเป็นอัน เป็นชิ้น ก็ได้ นะฮะ ก็เป็นอะไรฮะอันนี้ อันนั้นอันโน้น อันไหน นะฮะ ต่อไปจะเป็นสถานที่ แน่นอนขึ้นด้วยโคเหมือนเดิมนะฮะโซ อะ โดสถานที่นะจะตามท้ายด้วยตัวโค ที่นี่ก็คือโคโคที่นั่นก็คือโซโค ที่โน่นอาโคไม่ใช่นะฮะตัวนี้ยกเว้นต้องมีโซอยู่ตรงกลางก่อนนะฮะอาโซโคนะฮะ ที่ไหนกลับมาเหมือนเดิมครับโดโคนะฮะ ต่อมานะฮะ เป็น ทางด้าน นะฮะ โคโคเนี่ยแปลว่า ที่นี่ ที่นั่น ที่โน่น ที่ไหนนะฮะ พอเป็นทางด้านนะฮะทางด้านวรรคนี้ก็จะเป็น โคจิ ระ โซ จิระ อาจิระแล้วก็โด จิระเติมจิระเข้าไปนะฮะ แปลเป็นไทยก็คือ ทางด้าน นี้ ทางด้านนั้น ทางด้านโน้น ทางด้านไหน นะฮะทางด้านไหน ก็ตามคำแปลเลยฮะ หน้าที่ที่1ของเขาก็คือ ทางด้าน เราเปรียบเทียบทางด้านโน้นกับ ตรงโน้น ตรงโน้นก็คืออะไรฮะ อา โซโคทางด้านโน้นก็คือ อา จิระ นะฮะก็คือการบอกทิศทางปกติ สมมติว่าคุณยืนอยู่ ในสนามบิน นะฮะ ห้องน้ำเนี่ยอยู่ข้างหลังคุณเลย คุณยืนอยู่หน้าห้องน้ำเนี่ยแต่ว่าชาวต่างชาติเนี่ยเขาไม่รู้สัญลักษณ์ของห้องน้ำของประเทศที่คุณกำลังยืนอยู่เขามาถามคุณว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหน นะฮะ แต่ข้างหลังอาจจะห่างนิดนึงนะฮะแต่มองเห็นเลยคุณก็ชี้ไปอ่ะ อาโซโค ถูกไหมฮะอาโซโคเดส ตรงโน้น แต่ถ้าสมมติว่า คุณไม่ได้ยืนอยู่หน้าห้องน้ำแถวห้องน้ำแต่ว่ามันเป็นทางที่คุณจะต้องชี้เขาไปตามทางนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะไปเรื่อยๆแล้วเขาจะเจอ เราก็จะพูดภาษาไทยว่าทางด้านถูกไหมฮะคุณก็ใช้อาชิระไปแค่นั้นเอง นะฮะ หน้าที่ที่2นะฮะ ใช้แทน เขาเรียกว่าอะไร แทนคนหรือแทนบริษัท เอาง่ายๆนะฮะ เช่น คุณ ไปหาลูกค้านะฮะ คุณก็ไป present แล้วบอกว่าทางเราเนี่ย ขายนี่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 ทางเราเนี่ยถ้าคุณวาตาชิมันไม่ได้เพราะว่าวาตาชิจะแปลเป็นฉันฉันฉันมันไม่ใช่บริษัทถูกไหมฮะเราต้องการบอกถึงทั้งบริษัทเราเลยทุกคนมีส่วนร่วมมีการผลิตมีอะไร นะเราจะใช้ว่า โคจิระทางด้านผมเนี่ยทางด้านบริษัทผมเนี่ยโคจิระนะฮะ ผมต้องบอกก่อนนะฮะนี่เป็น basic เพิ่งเริ่มต้นนะครับแต่ถ้า คุณเรียนไปถึง business class เราก็จะมีคำอื่นอีกนะฮะที่ใช้แทนว่าบริษัทเราบริษัทคุณเป็นคำศัพท์ที่ เทคนิคขึ้นไปอีกทางด้าน business นะฮะ นะครับแต่นี่คุณเพิ่งเริ่มต้นนะฮะโคชิระ พอคุณพูดถึง คุณ present เสร็จ คุณลูกค้าสนใจไหมแน่นอน คุณอาจจะเรียกพวกเขาว่าโอเกียกซังที่คุณเคยได้ยินนะฮะที่แปลว่าลูกค้า นะแต่หรือคุณจะพูดแทนโดยรวมของกลุ่มเขาบริษัทเขาโดยรวมก็ได้ว่าทางฝั่งคุณถูกไหมฮะก็คือโซจิระ โซจิระวะสนใจไหมครับนะฮะ คุณคุยกับบริษัทนี้อยู่แล้วคุณอาจจะอ้างถึงบริษัทหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วยเป็นบุรุษที่สามถูกไหมฮะคุณก็คุยกับเขาเนี่ยคุณอาจิระวะก็คือบริษัทนั้นๆเนี่ยทำไมที่คุณอยากจะคุย นี่คือหน้าที่ที่2นะฮะเน้นนะย้ำนะฮะ มีคำที่ใช้แทน บริษัทนู้นเนี่ยนู่นเนี่ยอะไรเนี่ยบริษัทฉันบริษัทคุณอีกในภาษาศัพท์ทางธุรกิจนะฮะแต่ว่า คุณยังเพิ่งเป็นเบสิกอยู่ถ้าเรียนตามผมอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค สองอย่าง นะฮะที่ควรรู้ในวรรคจิระ นะฮะ โอเค เอา3อย่างก่อน นะ3อย่างนี้ก่อน สิ่งของสถานที่แล้วก็ทางด้าน นะฮะ ส่วน ไหนๆแถวนี้ก็เป็นแถว คำถามแล้วใช่ไหมฮะ โอเคถ้าโดเรเนี่ยมันคืออันไหน นะฮะแต่ถ้าคุณอยากจะบอกว่าอะไรอะไรก็ง่ายนะฮะคุณน่าจะเคยได้ยินก็คือหนะกับอึ้นอ่านว่านั่น นั่น เช่น อาเลวะ นันเดส คนญี่ปุ่นเวลาจะทำให้เป็นประโยคคำถามง่ายมากนะฮะคุณอย่าเพิ่งใส่กลมๆคุณใส่คะเข้าไปก่อนแล้วค่อยใส่ปิดประโยค เป็นคำถามนะฮะ คะ คะนะฮะ อาเลวะ นันเดสกะแต่เวลาเขาอ่านเดสกะเสียงมันจะไปออกคล้ายๆเป็นกอไก่เพราะมัน อ่านติดกันมาแล้วกลืนเสียงกันมาเรื่อยๆนะฮะนั่นเดสกะนั่นเดสกะแต่มันจะมี อยู่นะฮะ อาเลวะนันเดสกะ หลักการเดิมครับอาเลเป็นนามหนึ่งประธาน โน่นแปลจากข้างหลังเดสคือ นันคืออะไรโน่นคือ โน่น คือ อะไร หรอ คุณได้แล้วคุณแต่งประโยคได้แล้วนะคุณก็ไปใส่เอาเองนะฮะ คุณคือใคร คุณคือใคร คุณคือใครทำยังไงดี คุณคือใครก็หาคำแสดงคำถามใครมาซะหน่อย นะฮะเจ้านันนี่ที่แปลว่าอะไรมันอ่านว่านานิได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเอาไว้เจอแล้วค่อยว่ากันเอานันไว้ก่อน นะฮะ โอเคเผื่อคนอยากใช้แบบพูดย่อๆนะฮะคุณอาจจะเคยได้ยินในการ์ตูนเวลาเขาถามว่านั่นเดสกะแล้วเขาจะพูดแบบย่อๆเวลาย่อก็เหมือนทุกภาษาฮะพูดเป็นคำไม่ต้องเป็นประโยค นะฮะ อย่างเราอะไรเหรอครับอะไรนะอะไรอะไรใช่ไหมฮะ เขาก็เหมือนกัน แต่เขาจะไม่พูดนั้นนั้นเขาจะเปลี่ยนเป็นหน้าหนีหน้าหนี หน้านี้หน้านี้ นะฮะ หน้าหนี นะครับ อันนี้ให้เผื่อไว้ คำต่อไปเมื่อกี้เราค้างอยู่ถึงใครใครนี่คือดาเละครับ ดาเละคือใคร นะฮะ ดาเละคือใครคุณก็ไปหา สมุดหาที่จดของคุณให้เป็นระเบียบเองจัดกลุ่มจัดหมวดหมู่เองนะฮะคำแสดงคำถามหรือว่าอะไรต่างๆนะฮะ ดาเละแปลว่าใครเพราะฉะนั้นคุณคือใครแต่งได้ไหมฮะ คุณคือใครคุณเมื่อสักครู่นี้มีแล้วนะฮะ หน้านี้ คุณคือ อานาตะถูกไหมฮะ เป็นประธานไหมคุณคือใคร อา นาตะเป็นประธานไหมใส่วะอานาตะวะคือเดสอยู่ข้างหลังนะฮะใครก็คือดาเละ เป็นคำถามใส่คะปิดประโยคนะฮะแต่เวลาคุณฝึกจริงอ่ะ คุณท่องว่าโอเคเดสอยู่ข้างหลังเอาไว้ก่อนแต่ผมยังไม่อยากให้คุณเขียนรอไม่งั้นคุณจะเคยชินแล้วคุณจะพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้คุณแค่นึกไว้ในใจว่าเดี๋ยวต่อหลัง แต่คุณก็ค่อยพูดไปเรียงไปให้ได้นะอานาตาวะ เด็ดรอไปก่อนเด็ดรอไปก่อนอานาตาวะดาเลเดสกะ นะครับ อันนี้ว่าคุณคือใคร นะฮะ ก็เวลาไปถามเขาจริงๆอยากรู้จักเขามันก็มีวิธีถามที่หลายแบบแบบนี้มันอาจจะแบบแข็งๆไปนิดนึงนะฮะ คุณก็ไปใช้จากวันแรกวันที่สองที่ผมสอนนะฮะ อานาตาวะดาเลเดสกะหรือ อา นาตะโน นามาเอวะ นัน เดสกะเห็นไหมฮะ นามาเอแปลว่าชื่อ อานาตะแปลว่า you หรือคุณโนะเชื่อมก็ชื่อของคุณ คืออะไรหรอ นะฮะ ง่ายไหมง่ายแค่นามหนึ่งว่านามสองเดสก็แต่งได้เยอะแยะแล้วนะฮะถ้าคุณรู้คำศัพท์นะฮะ อ่ะ เสริมให้ นะฮะเป็นคำสุภาพที่คุณจะใช้ได้กับใครก็ได้ นะฮะเวลาถามชื่อเขาอานาตาโนะนามเอวะนันเดสกาเนี่ยกลายเป็น โดจิระ ซามะ เดสกะ แต่กรณีนี้เราไม่ได้ใส่ประธานข้างหน้าว่าใครว่าอานาตะวะเพราะนั้นต้องเป็นการคุยกันสองฝ่ายนะฮะมีคนยืนคุยกับคุณแล้วคุณอยากจะถามเขาว่า ซิมาเซนซิมาเซนคือขอโทษเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะฮะ ซูมิมาเซน โดจิระซามะเดสกะ ชื่ออะไรเหรอคะคุณอะไรเหรอคะคุณคือใครเหรอคะแปลได้หมดเลย โดจิระก็มาจากเมื่อกี้ทางด้านที่ผมบอกว่า หน้าที่ที่แทน บุรุษหรือแทน บุคคลจำได้ไหมฮะ นะฮะโดจิระทางด้านไหนคุณไหนคุณไหนนั่นเองบริษัทไหนหรือคุณไหน ซามะก็มาจากสั่ง นะฮะเป็นยกย่องขึ้นก็เป็นซามะ กรณีนี้เราใส่เป็นยกย่องก็จริงแต่ว่าเราไม่ได้นับว่าโหยกย่องเกินไปไหมไม่เกี่ยวเพราะเสร็จแล้วโดชิระซามะจะกลายเป็นสำนวนคำศัพท์สำนวนที่แปลว่า คุณไหนคุณอะไรใครชื่ออะไร แค่ใส่ให้เป็นประโยคก็โดชิระซามะ เดสกะ คือคุณอะไรเหรอคะคือคุณไหนเหรอคะคุณใครเหรอคะชื่ออะไรเหรอคะแปลเป็นซับไตเติลได้หมดเลย นะฮะโดชิระซามะเดสกะ นะใครโทรมาหา คนที่บ้านคุณคนในบริษัทคุณคุณรับสายแทน พอเขาบอกอ่ะขอคุยกับ มะลิหน่อย คุณก็จะต้องถามชื่อก่อนถึงจะไปบอกเขาได้ใช่ไหมฮะどちら様ですかอาจจะすみませんก่อน excuse me นั่นเองนะฮะ อ่ะ すみませんก็คือ excuse me นั่นเองนะฮะすみませんどちら様ですかนะฮะพอได้ชื่อก็ไปบอกเพื่อน แต่คนไทยส่วนใหญ่ถามชื่อเสร็จพอไปเรียกเจ้าตัวมารับไม่ค่อยบอกนะฮะว่าใครโทรมารู้คนเดียวเก็บไว้ <laughs> อันนี้ผมเจอบ่อยนะฮะเราต้องไปบอกเขาด้วยนะฮะเราถามมาแล้วเราก็ไปบอกเขานะฮะ โอเค วันนี้เอาตรงนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยว verb แท้ เริ่มเข้า verb แท้ขอไปคราวหน้า สวัสดีครับ